สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ และวันนี้อยู่กันที่ Skill Up
Skill Up Center
Center ค่ะ วันนี้อยู่กับซีรีส์การรีวิวของเล่นทุกชิ้นใน
ทุกชิ้น
Skill Up Center วันนี้อยู่กับของเล่นที่เป็นของเล่นชิ้นแรกในโรงเรียนเราเลย
ใช่ใช่เป็นของเล่นชิ้นแรกต้นทุนแบบอืม
นี่เป็นของเล่นชิ้นแรก น้อยมากแล้วก็บอกก่อนว่า
อ่า
Skill Up Center นะคะ เป็นสถานที่ที่น้องๆมาแล้วต้องรู้สึกมีความสุขรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยไว้ใจได้และพ่อแม่ต้องรู้ว่าน้องๆมาเรียนกับเราแล้วมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
รายการ
วันนี้เราอยู่กับของเล่นที่เราเรียกมันว่าอะไรอะ Fortune Card
Fortune Card นี่
อันนี้จริงๆของเล่นชิ้นเนี้ยผิงได้แรงบันดาลใจจากตอนเรียนมหาลัยนะ ก็คืออาจารย์นะให้จับการ์ด
อือฮึ
ก็คือเป็นคอนเซปต์เดียวกันเลย ก็คือบอกว่าทุกคนต้องเคยเห็นไพ่ยิปซีอะไรเงี้ยแหละ
อ่า
จับมา
ดูดวงเหมือนดูดวง
จะดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่ในนี้เป็นคุณสมบัติของคนที่ดีทุกใบ
ดีทั้งหมดใช่
แล้วก็ อะไรที่เป็นของเรามักจะกลับมาหาเราจริงๆนะ
อืมอืมใช่ใช่
อันนี้ก็จะมีอันนี้มีอย่างนี้มีอะไรบ้างอะ
มันก็จะมีอ่ะง่ายๆว่าอันเนี้ยมีแบบ
เฉลียวฉลาดแล้วเราก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ด้วย
เดี๋ยวฉลาด ให้น้องๆฝึกอะไรอย่างเงี้ย ขยัน
ขยันแต่ว่าความยากของอันนี้คือบางทีเด็กไม่เข้าใจว่าคำที่เราเขียนคืออะไร
อะไรเช่นคำว่าเข้าอกเข้าใจคนอื่น
มีเมตตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอธิบายให้เด็กฟังเพิ่มเติมแล้วเราก็ถามเขาว่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ หนูเป็นแบบนั้นไหม
แบบนั้นจริงๆไหมให้ลองยกตัวอย่างดูเหมือนให้ทำทุกอย่างให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นว่าเขาเคยทำเหตุการณ์เขาเคยแบ่งขนมให้เพื่อนหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
น้องรู้สึกคุณสมบัตินี้เป็นของฉันจริงๆแล้วมันเป็นการเหมือนกับตอกย้ำว่าเขามีคุณสมบัติดีๆเหล่านี้ในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เอ่อ คุณสมบัติที่ดีในตัว อย่างน้องคนนึงก็จะได้แบบเป็นเพื่อนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเออชอบเล่นกับเพื่อนอืมเป็นคนร่าเริง
เป็นคนโชค ดี อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนเราจับอะจับสามใบอะ สองครั้งอะมันจะมีบางคำที่เออกลับย้อนกลับมาเหมือนเดิมทั้งที่เอ้ยเราก็สลับเหมือนไพ่ยิปซีเลย
ใช่แล้วก็มีทุกอย่างอ่ะมีเป็นร้อยใบเลยนะ
เออใช่
มีเลยร้อยใบแต่ไม่เหมือนกันมันก็ยังกลับมาหาเราเนาะอันนี้ก็เป็นอันนึงที่
อืม อืม
อันนี้ทำที่บ้านอาจจะไม่ work เพราะคุณอาจจะได้จับ
ได้จับได้แต่ใบเดิม
หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเข้ามาเราให้จับสามใบอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือแบบเหมือนเริ่มแรกเราจะให้น้องๆรู้ว่าเขามีคุณสมบัติที่ดีอะไรกับเขาบ้างอย่างที่แบบของเราเหมือนน้องๆเข้ามาแล้วจะรู้สึกอบอุ่นอ่ะเออเข้ามาเขาจะได้รู้ว่าเขามีคุณสมบัติที่ดีที่แบบเอ้ยติดตัวเขานะก็จะเป็นเหมือนเป็น
ดีอะไรบ้าง
คลาสแรกๆที่จะได้จับแล้วก็จะไม่ให้จับแหละ <laughs> อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันไม่กลับมา
อะไรแบบนี้นะคะเอาเป็นว่านี่ก็เป็นของเล่นชิ้นหนึ่งที่เราใช้สร้างเสริมคุณลักษณะที่ดีให้น้องๆแล้วให้เชื่อว่าตัวเองแบบจริงๆไม่เชื่อมันก็เป็นของเขาจริงๆแหละว่าเขามีคุณสมบัตินั้นเนาะอันนี้ก็เป็นของเล่นที่มีที่
ใช่เหมือนให้น้องจดจำ พอจริงอืม
Skill Up Center ค่ะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะจะเป็นของเล่นชิ้นไหนวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ไหน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย